วันนี้อยู่คนเดียวเปิด27มันก็เลยแบบ ชิวๆ เฮ้ยเหรียญอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เคยเจอ เปิดกล่องมาเพิ่งเคยเจอเหรียญมันคือเหรียญอะไรอ่ะ Challenge Token Event Item แลกเปลี่ยน อีเวนต์ใช่อ๋อแลกเปลี่ยนของข้างนอกเหรอ มีตัวใกล้เราอีกหนึ่งตัวครับทุกคน ฟังเสียงก่อน ผมคิดว่าบอท เป็นบอทจริงด้วย ไหนๆก็ไหนๆละมาแชร์ความรู้กันดีกว่า จะลองเล่นไปพูดไปดูนะครับ ตาม step ที่ผมเล่นว่า จังหวะที่ผมทำลงไปนั้น ผมทำไปเพื่ออะไร ผมทำมันไปทำไม แล้วมันมีดียังไงทำไมผมตัดสินใจทำแบบนั้น เรียกว่าแชร์ความรู้แชร์ trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ก็ขอให้สังเกมเป็นสังคมเกมที่เดือดขึ้นนะ ทุกคนเล่นเป็นขึ้นเล่นเก่งขึ้นนะ แต่อย่า toxic อย่างเดียวนะผมขอแค่นั้นแหละ โอ้กลับมา วน loop ไปเรื่องเดิม
I got supplies.
เมื่อก่อนผมเคยทำเคยสอนนะเว้ย แล้วผมก็โดนไอ้ trick ที่พวกผมสอนไปอะแม่งเอากลับมาใช้กับตัวเองแม่งเล่นยากเลยอยู่ยากเลย ตอนนี้ก็ชิวๆครับเฟดฟาร์มไปก่อน แต่ตอนฟาร์มแนะนำให้มองบนหัวบ่อยๆครับ เพราะเราโดดถึงเขาก็ต้องโดดถึงนะทุกคนนะ เราไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นคนใด เราโดดถึงเขาก็โดดถึง เวลาฟาร์มก็ระวังหัวไว้ด้วยฮะ วิ่งแล้วสับปืนทำไมครับทำเท่ไปงั้นเลยฮะทำตรงแอคโตสับปืนยึกยักยึกยัก กด2ทีละครับ โอ้2ทีเลยขอ3ทีได้ไหมล่ะป๊อปเนาะแต่เมื่อวานเองยิงพี่นะ เมื่อวานเองตามพี่อยู่นะ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้กันนึง ครบละ ครบละดราก้อนบอลครบละ โอเค หลังจากนี้ก็ไปขอพรครับ อีก1 นาทีเลยเหรอ เดี๋ยวเรารอขอพรที่เสาร์นี้เลยนะทุกคน เราจะขอพรให้ ขอ ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่ใช่ ไม่ได้ ขอไม่ได้อันนั้นน่ะ เทพเจ้ามังกรก็ช่วยไม่ได้ จะขอพลังคีนะฮะ ถ้าเป็นไปได้จะขอพลังคีแล้วก็จะชุบเบอร์2 3 4ขึ้นมาด้วยนะ10 วิสุดท้ายแล้ว เป็นตัวมาขอพรเลยฮะ2 1ว้าเทพเจ้ามังกือจงออกมา ทำให้พรของข้าเป็นจริงด้วยเถิดเมียว เราต้องคอยดูเวลาดีๆนะ เพราะว่าก็น่าจะมีคนรอกดอยู่เหมือนเราโอเค นี่เราก็เนียนๆเลยนะทุกคนนี่โดดเข้ามานั่งอยู่ในเนี้ยในลูกแก้วอ่ะ อันนี้เป็นความเกรียนนะเป็นความเกรียนที่อยากแชร์ เอาไปทำกันได้นะแต่ถ้าเป็นไปได้ขอร้องล่ะอย่าทำเลยนะปวดหัว นี่ครับแล้วขอพลังคี เปิด90ตัวเปิด90ตัว เปิด90แล้วก็ตุก แล้วทีนี้แหละครับเราพุ่งได้เป็นวันเลยแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บเบรกตัวเองไว้ก่อน ที่ผมหยุดพุ่งไม่ใช่อะไรนะ กูไม่มีถั่ว กูไม่มีถั่วกูลืมดู กูไม่มีถั่ว ถั่วหมด เอาไงล่ะทีเนี้ย หน้าถั่วได้จากไหนบ้างวะ ขอคอยคาริน เดี๋ยวเราลองเปิด98 เมตร เดี๋ยวเราฟาร์มตามกล่องเนี่ยผมว่ามีอยู่
2,000 years later.
ได้ไหมขอมีเมียน้อยไม่ต้องขอเทพเจ้ามังกรหรอกพี่ขอเมียตัวเองก่อนขอเมียก่อนถ้าเมียให้มีนะมีได้ แต่ถ้าเมียไม่ให้มีเทพเจ้ามังกรก็ช่วยไม่ได้พี่ผมบอกเลยไปครับเราไปออกล่าเนื้อกันดีกว่า หมาป่าล่าเนื้อ อ้าว บินข้ามดาเซียไปเอาบักกี้บักกี้เฟี้ยวกว่า เติมถั่วให้เต็มก่อน เอาเฮ้ยจะเติมถั่วที่ ไอ้ที่เด้ย ไปครับขับรถไปเรื่อยๆจังหวะนี้ ไปตามทางทางที่เราคิดว่าใช่ทางที่เราคิดว่าชอบสิ่งที่น่ากลัวสำหรับวันแมนเลยนะทุกคนคือเวลาที่เราขับรถหาคนอยู่เนี่ย ความซวยที่สุดคือ แม่งมีรถสี่ขับแบบ ขับมาเจอเราพอดีอ่ะ นั่นแหละ สิ่งที่เราทำได้นะครับ กดออกเกม ไม่ต้องเล่น โดดไหม นะ <laughs> ถ้าระยะมันไปชิดนะแต่ถ้าเกิดมาขับมาห่างตามมาห่างก็ไม่เป็นไรหรอกครับหาจังหวะเล่นเอา หาต้นไม้หาหินเล่นให้เราโยกซ้ายโยกขวาได้ ตอนนี้หาเหยื่อก่อนดีกว่า ตอนนี้หาเหยื่อก่อน ปัญหาตรงนั้นกันใช่ไหม เก็บไปดรอป ก่อนเก็บเราก็เช็คสักหน่อยนึง เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ที่สามารถยิงเราได้ แล้วเราสวนยาก อาจจะตายได้ ครับ เช็คสักนิดนึงนะ เสียเวลานิดเดียวเสียเวลาเพิ่มอีกหน่อยนึงแต่รอดแน่นะ ไป ต่อ เฮ้ยขับรถไม่เจอคนนานๆแบบเนี้ยส่วนมากนะ ส่วนมากนะครับกูเจอแล้วกูตายเลยกูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เถียง ไม่ได้หือไม่ได้อือเขากำลังเลือกพรอยู่นะตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณ10 วินะฮะตรงนี้จะมีเนินให้เล่นอยู่นะหน้าผมเนี่ย เราจอดเนินแล้วเราสามารถเห็นตรงแท่นได้นะ ไม่รู้ศัตรูได้ยินเสียงรถเราหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ระยะเสียงนะวิ่งขึ้นมาเนินนี้ครับแล้วมอง ยิงแล้วยิงไม่โดน กูก็มองไม่เห็นด้วย เฮ้ยมีรถมาหลังเรา นอนเลยครับ กำเน็ต ฟังเสียงจะวิ่งมากองฟางได้เลย บ้านเราเห็นแค่ตัวเดียวนะผมว่าเราอาจจะใส่ได้ มีของให้เล่นนะเราก็เล่นขึ้นหลังคาก่อนก็ได้ครับคือพื้นที่ได้เปรียบ แยกไปหลังคานู้นก่อน เขายังอยู่ เดี๋ยวก่อน ถ้าเขาอยู่ในนั้นโดนของน้ำมันก็ตายนะน่าจะอยู่ในบ้านผมเนี่ย วันนี้เล่นนานไม่ได้ด้วยเผื่อที่อื่นมา เช็คมุมใกล้ก่อนเลย ใกล้ไม่มีน่าจะอยู่ในห้องไกลแล้วครับ โอเคเรียบร้อย เห็นตัวเดียวปิดงานเลยอย่างดี พยายามเก็บของจำเป็นนะ ของแต่งเนี้ยเก็บเลยฮะถ้าไม่เก็บก็จะเป็นแบบตะเกียยิงไม่โดน แล้วผมจอดรถไปไหน อ๋อจอดไปนู่น เติมลูกช้าไม่เป็นไรครับเน้นลูกเยอะ แต่ก่อนมีลูกต้องมีเมียก่อนนะครับไม่มีลูกไม่ได้นะ คือการกดเจอสาวในแมปฆ่าเขาไม่ลงเขาอันนี้คือพี่ต้องเลิกกามก่อนนะอันดับแรกเลยพี่ควรจะต้องเลิกกามก่อน พี่ควรต้องปล่อยวางไว้พี่โกพี่เชื่อผมแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดีขึ้นพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคครับบ้านมีฮะเราได้ยินเสียงปืนแล้วหนึ่งกระบอก มีตัวน็อกหนึ่งตัวปีขึ้นไม่รู้ว่าคือตรงนั้นโอ้โหโอ้โหไม่ตัวเดียวละไม่ตัวเดียวละเสียงปืนมันคึกคืนมากเลยอ่ะเพื่อน ผมอยากชาร์จนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าเขามีกี่คนอ่ะถ้าเราจะชาร์จบ้านชาร์จได้นะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่า ควรจะต้องหาเปิดก่อนรู้แล้วแป๊บนึงคุยกับคนดูอยู่หามุมเปิดอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปชาร์จเอง ถ้าแกไม่ชาร์จเราชาร์จแกอยู่แล้วเรามันนักเลงอยู่แล้ว เรามันเวก้าวร้าวอยู่แล้วแหละ พอเราเปิดเขาได้ปุ๊บ M4 ไม่ต้องรีลูกครับผมกอซ่า50 นัดขาปุ๊บฉีกซ้าย ฉีกซ้ายหลบมาก่อนฉีกซ้ายหลบมาเจอต่อเจอต่อปุ๊บเลี้ยวกลับมาทางนี้เลี้ยวกลับมาทางนี้เลี้ยวกลับมาทางนี้นี่เดินวนเราลงรถมายิงปั๊บปั๊บปั๊บน็อกปุ๊บกระโดดเข้ารั้วคอยตัวนั้นอยู่ข้างนอกอยู่ไกลยังไงก็ช่วยไม่ทันปั๊บสามแผ่นบีให้หมดจังหวะนี้เวลาเหลือเติมลูกเขาเดินซ้ายมาแล้วเดินซ้ายมาทำไงทำไงท่องนะโมก่อนเลยนะโม ตัสสะภะ
นะโม
คาวโตขึ้นหลังคา เรียบร้อยฮะเขาเสียเหลี่ยมแล้วทีเนี้ยมุมเราได้เปรียบละเห็นปุ๊บยิงปั๊บจบปิดไฟ easy ครับไฟนี้สบายสบายไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ ต่างกี้คือ ชอบเอ้ยวงมาป่ะเดี๋ยวโมต่อแป๊บนึงเข้าวงก่อนเฮีย โอ้ยนี่ก็ส่งจังเลยตีดิ่งตีดิ่งอยู่นั่นแหละ ใจเย็นรอก่อน ชอบอยู่แล้วแหละส่งของขวัญนะแต่รอแป๊บนึงรอตอนว่างๆก่อนได้ไหม คนกำลังอธิบายอยู่เนี่ย ช็อตสำคัญของตังกีนะของไฟตั้ง เฮ้ย ใจร้อนโอเคใจร้อนก็ส่งต่อไป ให้มีเสียงกวนหน่อยไม่เป็นไร ช็อตสำคัญของไฟตังกีนะผมจะบอกนะครับทุกคนต้องท่องนะโมนะถ้าไม่นะโมตะกี้เรียบร้อยแล้วพุทธคุณไม่ช่วยคือแตก คือสิ้นเจอกันล็อบบี้ ตรงนู้นมีเสียงปืนแล้วขับออกมาก่อนเลยฮะหนีออกมาก่อนเลย ทำไมต้องหนีออกมาก่อนอันดับแรกน้ำเราไม่มี เป็นผู้ชายไม่มีน้ำไม่ได้ครับ มันไม่ได้นะ หาที่สงบสงบครับ ทำให้ตัวเองมีน้ำนะ พอเรามีน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวตรงตะกี้มีเสียงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเลย เติมยาให้เต็มด้วย ขออนุญาตเติม med kit ที่ผมเลือกเติม med kit เพราะอยากให้เลือดมันเต็มครับแต่ใช้ถั่วเติมเร็วกว่าแต่ถั่วมีประโยชน์มากกว่าถ้าเกิดว่า mana เราหมดเพราะฉะนั้นเก็บถั่วไว้ดีกว่าครับ med kit เราใช้ first aid แทนก็ได้ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมตัวตรงเนินนั้นไหม เธอเห็นตัวเนินนั้นไหมแต่ตรงนี้ยิงไม่ได้ยิงไปเนินบักครับเหลี่ยมเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ยมีอ้วนมาว่ะ จอดเลยจอดรอเลย หมดแม็กครับหมดแม็กอันนี้คือต้องยิงให้หมดแม็กนะ ถ้ายิงไม่หมดแม็ก จะไม่ใช่ผม จะเป็นคนอื่น จะเป็นคนอื่นที่คมกว่า ก่อนไปดูตรงนั้นเดี๋ยวดูของตรงนี้แป๊บนึงนะดูของตรงนี้แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่นาน ขอดูตัวหน่อยดิ สวย สวยเลยเอ้ย smoke เราไม่มีฮะลืมไปฮะเราไม่มี smoke first aid ทิ้งหมดแล้วเก็บ smoke ไม่ต้องใช้แล้วครับ first ไม่จำเป็น ใจผมคือผมอยากวนไปเล่นบ้านนะครับเอ้ยแต่บนเนินมีว่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าเหลี่ยมนี้มันยิงกับบนเนินได้ นอนแล้วจังหวะนี้เรานอนเลย นอนยิงเสร็จแล้วเราหลบ หลบปั๊บเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นเนินหน้า
Marked a location.
โยกไปเล่นเนินหน้าฮะเราเคลียร์ตัวบิ๊กฟุตก่อนเลย เฮ้ยแต่เนินหน้ามี ตัวอื่นกำลังยิงเราอยู่ด้วยเราพูดฝั่งนี้เขาดีเบียสครับนี่เราเคลียร์ชนเลย แล้วเรา reflex ครับเรา reflex เรานอนปุ๊บเราลุกมาใหม่ เราโยกมาฝั่งนี้ ทำทรงตึงครับทำเชิงคิดเผื่อเขาว่าเขาจะไปทางไหนแล้วเราไม่ต้องไปทางนั้น รีลูกก่อนเลยครับแม้50รีลูกช้า ไม่รู้ตัวข้างหน้าผมดึงกันหรือยังนะ แต่กี้เหมือนมีเสียงปืนจากข้างหลังด้วย เรากำลังอาจจะกำลังโดนหน้าหลังอยู่ตอนนี้แต่ไม่เป็นไรครับเราทำเก่งไปเลยไปทรงเก่งเลย ทรงเก่งไปเลยหันสวนหันสวน มีหนึ่งตัวยิงเลยฮะ แล้วเราก็ตายตรงนี้แหละฮะเพราะเราไม่เห็นอีงูตัวนี้ แล้วเราโดนมันฉกแล้วเราไม่มียาแก้พิษ น่ะ เป็นไงตึงไหม